สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลับมีดยังไงให้คมนะครับ ด้วยไอเทมหายากนะครับผมเป็นไอเทม หินลับมีดกากเพชรจากญี่ปุ่นเลยนะครับ ส่งตรงมาจากญี่ปุ่นนะครับผม ใช้ง่ายคมนานแถมไม่ต้องใช้น้ำสักหยดเลยนะ นี่นะครับมันใช้งานยังไงเดี๋ยวเรามาสาธิตให้ดูนะครับผม นี่เป็นมีดที่แม่ผมใช้มานับ10 กว่าปีแล้วนะครับ เป็นมีดในครัว มันตัดกระดาษไม่ได้แล้วนะ เดี๋ยวเรามาสาธิตให้ดูครับผม เห็นไหมครับ มันแทบใช้ไม่ได้แล้วครับผม มันทื่อมากเลยครับ ทื่อมากตัดก็ไม่เข้านะครับ เรามาสาธิตให้ดูนะว่ามันคม คมมากขนาดไหนนะครับ นี่นะครับ วิธีการลับของผมก็แบบนี้เลยนะครับ ใครมีวิธีการลับแบบไหนก็ ในแบบของคุณเลยนะครับ ถูไปมาแบบนี้เลยครับ จับเวลาได้เลยไม่ถึง2 นาทีด้วยซ้ำครับผม ถูไปมาแบบนี้เลยครับ ซ้ายขวาซ้ายขวาถูขึ้นบนขึ้นบนนะครับ นี่เราก็กลับด้าน เราก็ถูอีกครับผมขึ้นบนขึ้นบนแบบนี้เลย ถูไปครับผม จับเวลาได้ครับไม่ถึง2 นาทีครับผม เมื่อถูเสร็จแล้วนะ ผมจะเอาหินลับมีดเนี่ย เช็ดนะครับผมให้มันได้องศานะครับ ครับผมถูไปนะครับ เราก็จะกลับด้านนะครับ เช็ดมันให้สะอาดนะครับใช้ไอ้สีเขียวๆด้านหลังครับ เช็ดมันให้สะอาด ครับผมเรามาสาธิตให้ดูนะครับ ไม่ถึง2 นาทีนะครับผมที่เราลับมีดดูครับผม มันแหลมมากเลยนะครับ เวลาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลับมีดก็ต้องระวังด้วยนะครับเพราะว่ามันจะแหลมมากเลยนะครับ ขออภัยนะครับ เดี๋ยว ดูนะครับ ดูใหม่นะ นี่นะครับ มันแหลมมากเลยนะครับผม หากว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอยากลองใช้ดูก็ติดต่อกันมาได้นะครับผม เรามีจำหน่ายแต่ว่าสินค้ามีไม่มากนะครับผมเรามีโปรโมชั่นสำหรับสั่งวันนี้นะ แต่ว่ารีบๆสั่งกันเข้ามานะครับ ก่อนที่จะหมดนะครับ ขอบคุณครับ